เล่นกับเฟิร์ส ไหม
พี่บัว อ่ะโอเค เธอจะไม่ไปไหน ฉันอยากได้ยินคำนี้
ฉัน ฉันสัญญา ฉันจะไม่ไปไหน
แล้วจมูกเปลี่ยนเป็นจมูกชนนะฮะ เนี่ยอ่ะเนี่ย อ่ะ โดยโดยคร่าว
อ่ะเริ่ม ไม่ได้ดูแล้ว
เอา
ถึงตา
ลืมดูกรีดไม่ทันเลย
น้องเพชรแล้ว
บอมมันบัง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถือไม้ให้ก็ได้ อ่ะเฟิร์ส
เฟิร์สกรีดเฟิร์สกรีดนะ
ๆพุ่มกับนับได้เลยครับ
อ่ะผู้กำกับเฟิร์สเป็นอาเมาส์
นับนับ
Action อืม
เฟิร์สครับเราเราเฟิร์สเฟิร์สคือเรา
ถ้าไม่มีห้าสี่สาม
อ๋ออ๋อใจใจเย็นใจเย็น
ถ่ายละครกันมา สี่ห้าเดือนเนี่ย พี่บัวจะบอกว่าอาณาเซตพร้อมถ่ายค่ะสามสอง
อ๋ออ๋อ
คุณมาจากไหน action
พอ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 
ฮะคุณไปอยู่กองไหนมา
ไม่ไงคือเราถ่ายจบตั้งแต่ปีที่แล้วไงครับลืมไปนิดนึง
อ๋อ
อืม
อ๋อลืมแล้วเหรอ
ไม่ลืมไม่ลืมครับ
บอกเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเรียนมาผมไม่เคยลืมนะฮะได้ยินไหมครับ <laughs> แต้มขึ้นเว้ย
ครับอยู่ในกองนะครับพี่บอมก็สอนอะไรหลายๆอย่างครับอ๋อ
พอพอพอพูด
ยกเว้นอะไรคะ ยกเว้นอะไรคะ
คือสอน
ขอโทษนะครับออกออกทะเลกันแล้ว
อ่า
เดียว
ออกทะเลแล้วครับ
โอเคฮะ
เอาไว้หลังไมค์แล้วกันนะครับ
โอเคพร้อมแล้วนับได้เลยครับ
ครับ ห้า สี่ สามสอง
เธอจะไม่ไปไหน ฉันอยากได้ยินคำนี้
อีกนิดอีกนิดอีกนิดอ่า
หลบตาผมด้วย
ลุย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากค่ะ เก่งมากๆเลย
ขอบคุณมากเลย หืม
อยากให้เฟิร์ส
อะไรนะ ให้เฟิร์ส เล่นกับบอมเฟิร์สกับบอม
ผมโหวตครับผมโหวตผมโหวตผมใช้
อ่ะใคร ใครอยากดู
ประชาธิปไตย
ไม่ไม่ไม่
ใครอยากดูพี่บอมกับ น้องเฟิร์สบ้างยกมือขึ้น
ฉากเมื่อกี้ของฉากเมื่อกี้เลย
คือพอจบงานนี้ภาพลักษณ์ของผมสองคนอาจจะไม่ดีนะฮะ
บอมบอม
พี่บอม พี่บอมแค่
เฮ้ยเราพวกนายนะ
เออ
จับจับมือพวกนาย
ไม่
จริงๆ
พี่บอม